ราศีใด ปากศักดิ์สิทธิ์ พูดดีแล้วจะรวย ห้ามแช่งใครเด็ดขาด ปากศักดิ์สิทธิ์เสียจริงยิ่งกว่าสิ่งใด พูดอะไรคิดอะไร ก็เป็นเช่นนั้นตลอดไป พูดให้ใครว่าจะเป็นอย่างไร ไม่นานก็จะเกิดขึ้นจริง ห้ามเด็ดขาด เวลาจะพูดอะไร ก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดี เพราะมีผลกับคนคนนั้น และตัวคุณเองด้วยเช่นกัน พูดให้ตัวเองรวย ก็จะรวยสมใจ พูดดีได้ดี มีจิตสัมผัสที่แรงกล้า ควรมันพูดแต่สิ่งดีๆ จะเป็นการเรียกสิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวด้วยเช่นกัน เปิดเผยคำทำนาย ห้าราศีพูดดีๆ จะได้ดี จะได้รวยๆ ราศีมังกรค่ะ หมายถึงผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน และ สิบห้า ธันวาคม และมาถึงราศีใดที่ปากพาซวย เสี่ยงถูกฟ้องหมดตัว หมดอนาคต ในช่วงนี้ใครบ้าง มีเกณฑ์จะซวยเพราะปาก แม้คุณเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ทันได้คิด ราศีใดปากพาซวย เริ่มกันที่ราศีเมถุน หมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า มกราคม ในช่วงนี้ถ้ามีเกณฑ์จะซวยเพราะปาก แม้คุณเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ทันได้คิด แต่ก็ทำให้คู่สนทนาเหมือนขี้หน้าเอาได้ คงต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ ก่อนที่จะไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แถมยังเสี่ยงที่จะผิดใจกับคนในครอบครัว เพราะปากพาไป และต่อกันที่ราศีธนู และนั่นหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม และก็เป็นอีกราศีที่ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจา เพราะมีเกณฑ์ปากพาซวย เสี่ยงโดนฟ้องร้อง ให้ระวังคนใกล้ตัวจะปอกลอก หลอกจนหมดตัว ใครบ้าง อยากมีคาถาวาจาสิทธิ์แบบพระร่วง แรงมากต้องระวังให้ดี พูดสิ่งใดก็จะเป็นแต่ห้ามแช่งใครจะเป็นไปตามปากเรา คาถาบูชาพระร่วงบางแห่งก็เรียกว่าคาถาประกาศสิทธิพระร่วงหรือคาถาวาจาสิทธิพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้นท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจ อยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล โดยตัวบทคาถามีอยู่ว่า คาถาบูชาพระร่วงฉบับเมืองสุโขทัยวัดพระปางกรุพระร่วงรางปืน ก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบและว่าตามดังนี้ อิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ เมื่อจะทำการสิ่งใด จะปลุกเสกก็ดีพูดอธิษฐานเป็นประกาศสิทธิ์ให้ภาวนาพระคาถานี้เอานิ้วชี้มือขวาสีปากไปมาทางขวาสามหน พูดสิ่งใดเป็นไปตามปากทุกสิ่งอย่าง เมื่อทำอย่าแช่งใครอย่าด่าใครเป็นไปตามปากทางนั้นทำเสร็จถอนด้วย อิมังสัจจวาจัง รามิ ทุติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทะรามิตติอิมังสัจจวาจัง ปัจจุทะรามิ ให้ภาวนาพร้อมๆกับเอานิ้วชี้มือขวาสีปากย้อนมาทางซ้ายเป็นการถอนประกาศสิทธิ์ที่ทำไว้ อย่างไรก็ดี การจะใช้คาถานี้ให้เกิดผลไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่รักษาสัจจวาจาคือพูดสิ่งใดแล้วต้องทำสิ่งนั้นห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกเอง ประกอบกับการประพฤติชอบทางวาจาสี่อย่างคือไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สำหรับเรื่องราวปรำปราที่เราขานกันมาเกี่ยวกับวาจาสิทธิพระร่วงอันเป็นเหตุให้ขอมผู้หนึ่งต้องกลายเป็นหินซึ่งมีการเล่ามาอย่างหลากหลายแต่จะขอยกตัวอย่างจากละครพูดเรื่องพระร่วง พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกกล่าวโดยย่อ มีชาวขอมผู้หนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ขอมในสมัยนั้น ให้ไปฆ่าพระร่วง บางก็ว่าให้ไปตามจับ เนื่องจากพระร่วงเป็นผู้มีบุญ กษัตริย์จึงเกรงว่าพระร่วงจะตั้งตนเป็นใหญ่ จึงต้องสังหารพระร่วงให้สิ้น ขอมผู้นี้ได้ดำดินไปโผล่ที่บริเวณวัด ซึ่งพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่ แต่เขาไม่เคยเห็นหน้าตาของพระร่วงมาก่อนเลย จึงถามว่า พระร่วงจากเมืองละโวอยู่ที่ไหน พระร่วงจึงได้ถามเรื่องราวต่างๆ ทำให้ทราบว่า ขอมผู้นี้เป็นนักฆ่าที่จะหมายสังหารตน จึงได้บอกกับขอมว่าให้รออยู่ตรงนี้นะ แล้วเราจะไปตามพระร่วงมาให้ สิ้นคำพูดของพระร่วง ขอมที่ดำดินขึ้นมาได้เพียงครึ่งเดียว กายท่อนบนก็กลายเป็นหินอยู่ที่เดิม ตามคำพูดของพระร่วง จึงเป็นที่มาของคำว่าวาจาสิทธิพระร่วงนั่นเอง แล้ววันนี้เรามีคาถาของหลวงพ่อทันใจ ที่บอกว่าขอปุ๊บได้ปั๊บ จะพรอะไรก็สำเร็จสมหวังดังใจ เชื่อว่าหากพูดถึงคาถาหลวงพ่อทันใจ ไม่ว่าท่านใดก็จะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ในความศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือกันมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้แล้วยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยให้ความศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ไม่เพียงเท่านี้ หลวงพ่อทันใจยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร่ำลือกันว่า ใครมาอธิษฐานขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน เงินทองโชคลาภ ก็มักจะได้ตามที่ต้องการ และใครที่ยังไม่รู้จัก หรืออยากจะมาขอพรกับหลวงพ่อ วันนี้ค่ะ เราจะมาทำให้คุณรู้จักกับหลวงพ่อทันใจมากขึ้น และยังมีคาถาหลวงพ่อทันใจมาฝากท่านผู้ฟังอีกด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ พระเจ้าทันใจหรือหลวงพ่อทันใจ ท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญที่คู่บ้านคู่เมืองของคนเชียงใหม่ สิ่งที่หลวงพ่อทันใจแตกต่างจากพระพุทธรูปองค์อื่นๆ ก็เพราะด้วยปาฏิหาริย์ในการหล่อองค์พระที่ใช้เวลาในการสร้างเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ยังสามารถทำพิธีพุทธาภิเษกได้ภายในเย็นอีกวันด้วย จึงกลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง และกลายเป็นที่เลื่องลือที่เล่าขานต่อๆกันมา อย่างยาวนาน จึงทำให้ผู้คนนิยมจะมาสักการะบูชา ท่องคาถาหลวงพ่อทันใจ เพื่อขอในสิ่งที่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองโชคลาภ หลายๆคนที่มาขอพร ก็มักจะสมหวัง แถมพรที่ได้รับนั้น อย่างรวดเร็วทันใจ สมกับชื่อของหลวงพ่อทันใจ คาถาหลวงพ่อทันใจก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตาม โอมนะโมพุทธายะ สุมังจะปาคะ โอมนะโมพุทธายะยะอาสะสุมังจะปาคะ โอมนะโมพุทธายะ ยะอาสะสุมังจะปาคะ การบูชาหลวงพ่อทันใจ มันก็คล้ายๆกับการบูชาพระพุทธรูปองค์อื่นๆจะมีการใช้ธูปสามดอกและมีคาถาบูชาหลวงพ่อทันใจ ซึ่งจะเป็นบทสวดมนต์ของหลวงพ่อทันใจเพียงสั้นๆสามารถจดจำได้ง่ายๆและที่สำคัญ ใครที่อยากจะมาบนบานศาลกล่าวขอพรก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้ที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่หรือถ้าไม่สะดวกจะเดินทางก็สามารถอธิษฐานขอพรจากที่พานได้เช่นกัน และใครที่คิดจะมาบนบานศาลกล่าวหรืออยากที่จะมาขอพรให้สำเร็จดังใจนึกกับหลวงพ่อทันใจ อย่างที่หลายคนรู้ว่าการที่จะมาขอพรสิ่งใดกับพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดก็มักจะมีบทสวดมนต์ของแต่ละพระองค์ เช่นเดียวกันการที่ใครที่จะมาขอพรกับหลวงพ่อทันใจ ก็ย่อมมีบทสวดมนต์ของหลวงพ่อทันใจซึ่งสามารถค้นหาบูชาหลวงพ่อทันใจได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือดูได้จากที่เสนอกัน ส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางไปที่วัดได้ ก็สามารถท่องคาถาหลวงพ่อทันใจเพื่อขอพรในสิ่งต้องการได้เช่นกัน ซึ่งวิธีการขอพรนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกับการขอพรที่วัดมากนักลองมาดูวิธีการขอพรกับหลวงพ่อทันใจที่บ้านกัน ก่อนอื่นให้ตั้งจิตให้สงบนิ่งแล้วก็จุดธูปสามดอก และท่องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อทันใจ โอมนะโมพุทธายะ ยะอาสะสุมังจะปาคะ เมื่อท่องคาถาหลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ให้กล่าวชื่อและนามสกุล จากนั้นก็ให้ขอพรตามที่ปรารถนา การที่จะมาขอพรหรือบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อทันใจ นอกจากจะต้องท่องคาถาของหลวงพ่อทันใจให้ได้แล้ว ยังจะต้องใช้ดอกมะลิสดห้าสิบพวงขึ้นไปอีกด้วย ในการขอพรหรือบนบานศาลกล่าวในแต่ละครั้ง หรือใครที่อยากจะถวายดอกมะลิสดมากกว่านี้ก็ย่อมได้ตามกำลังศรัทธา และที่สำคัญ ในการขอพรที่ควรรู้ก่อนที่จะมาบนบานนั้น จะต้องขอเพียงได้อย่างเดียวเท่านั้น ใครที่มีเรื่องทุกข์ใจ หรือมีปัญหาติดขัดทำอะไรก็ไม่สมหวังสักที หลายคนก็มักจะมีที่พึ่งทางใจที่แตกต่างกันไป เช่นการทำบุญปล่อยปลาปล่อยนก การบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อทันใจก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่หลายคนนิยมเลือกที่จะมาขอพรให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ค่ะ เรามีคาถาหลวงพ่อทันใจที่ถูกต้อง รวมไปถึงวิธีการขอพรอย่างไรให้สำเร็จ แต่ทั้งนี้การขอพรก็จะต้องให้อยู่ในพื้นฐานที่เป็นไปได้ด้วย และไม่ใช่ว่า มาขอพรแล้วจะไม่ต้องทำอะไรเลย จะมัวแต่นั่งรอให้พรสำเร็จนั้น บอกเลยว่า คงไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนช่วยได้ เพราะการจะไปขอพร ก็ต้องใช้สติและลงมือปฏิบัติเพื่อความสำเร็จของชีวิตด้วย